แอนม่วนใจ๋ ชาแนล
ดีค่ะม่วนใจ๋ ชาแนลนะคะ วันนี้เราอยู่ร้านป้าหนานะคะ ป้าหนาไก่ป๊อปค่ะ ข้างหลังนี้ป้าหนานะคะ ป้าหนาไก่ป๊อปนะคะ ป้าหนา สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ป้าหนาจะขายไก่ป๊อปนะคะ ตรงทุนเส้นถนนคทาธรค่ะ ตรงข้ามซันนี่นะคะ ตรงท่ารถสมุทรสงครามเลยค่ะท่ารถสมุทรสงคราม อันนี้จะเจอป้าหนาถึงวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ8 โมงถึง5 โมงเย็นค่ะ ขาวแดง7ลูก
10 บาท
7 ลูก 7 ลูก
7 ลูก10 บาท
7 ลูก10 บาท
ใช่
7 ลูก10 บาทป้าหนาบอก7 ลูก10 บาท ถ้าอาเสียบไม้ทางนี้ก็จะเป็น3 ไม้ 20ใช่ไหมป้าหนาไม้ละ7 เนอะไก่ป๊อปไม้ละ10
ใช่จ้า
บาท น้ำจิ้มป้าหนานี่ก็จะทำวันต่อวันนะคะ
จ้ะ
วันต่อวันนะ วันธรรมดาก็ถ้าโรงเรียนปิดก็วันละ3 โล โรงเรียนเปิดก็ 5 โล
ก็5 โล
แล้วก็ขายหมดทุกวันเลย
5 โล
นี่นะป้าหนานะคะ ป้าหนาแนะนำน้ำจิ้มหน่อยสิสูตรเด็ดที่ร้าน
จิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้มป้าหนาเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ
น้ำพริก พริกสดมะนาวมะนาวสดพริกสดมะนาวสด
พริกสดมะนาวสด รสชาติออกเป็น 3เปรี้ยวหวานเผ็ดนะทีเด็ดนี้เลย
3 รสเปรี้ยวหวานเผ็ด 3 รส ค่ะ
ที่ขายดีที่สุดของร้านป้าหนาคือไก่ป๊อปค่ะ
ไก่ป๊อป
ไก่ป๊อปนี่เลยนะคะ ที่ไม้ละ10 บาทนี่นะ แล้วนอกนั้นจะเป็นลูกชิ้นเสริมๆนี่แล้วก็ขาวแดงที่ป้าหนากำลังทอดอยู่ กำลังจะระเบิดโป๊ะปะโป๊ะปะ ตัวอันตรายเนี่ยค่ะ
แต่ตัวอันตรายเนี่ยไม่ไว้หน้าเลย
ตัวอันตราย อันตรายคือมันชอบระเบิดโดยไม่บอก
ชอบระเบิด อันโมโหก็ระเบิดมากหน่อยนะถ้าไม่โมโหก็ระเบิดน้อยหน่อย
ป้าหนาจะขายลูกฮอทด็อก มีฮอทด็อกด้วยนะ ฮอทด็อก นี่เจอป้าหนา8 โมงถึง5 โมงเย็น8 โมงถึง5 โมงเย็นค่ะ ไก่ป๊อปป้าหนาค่ะ นี่น้ำจิ้มป้าหนา วันนี้กี่โลป้าหนาน้ำจิ้มวันนี้น้ำจิ้มป้าหนา3
3 โล
โลนะคะ
3 โล
ร้านป้าหนานะคะจะอยู่ตรงข้ามซันนี่อะค่ะอยู่ตรงถนนเส้นตรงนี้เลยนะสถาธรค่ะตรงข้ามกับธนาคารทหารไทยนะ นี่นะคะท่ารถค่ะอยู่ท่ารถสมุทรสงครามค่ะจะเจอร้านป้าหนานะ กำลังเทลูกชิ้นเนี่ย ลืมนะคะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะร้านป้าหนาไก่ป๊อปค่ะมาอุดหนุนกันได้นะป้าหนายินดีให้บริการค่ะอยากขาย
<laughs>
<laughs>